เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
เหรียญมหาเฮง หลวงปู่สุด วัดกาหลง วัดโพรงอากาศ เหรียญมหาเฮง หลวงปู่สุด วัดกาหลง วัดโพรงอากาศ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2521 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปวงกลม แบบไม่มีหูในตัว ออกให้บูชากับผู้ที่บริจาคทรัพย์ในการปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ วัดโพรงอากาศ จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างด้วยเนื้อเงิน จำนวนการสร้างไม่ได้จดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นรูปจำลองเสือ ด้านบนตัวเสือมีอักขระยันต์ นะมะอะอุ ใต้ตัวเสือมีอักขระภาษาไทยเขียนว่า มหาเฮง ด้านหลังมีอักษรจีน มีอักขระภาษาไทยเขียนว่า โชคดี วัดโพรงอากาศ พ.ศ. 2522
ประวัติความเป็นมา และวัตถุมงคลหลวงปู่สุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร อดีตเจ้าอาวาสวัดกาหลง ตำบลกาหลง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ท่านมีนามเดิมว่าสุด สัตตัง เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2445 ตรงกับวันพุธ ขึ้น1 ค่ำเดือน 6 ปีขาน ณ บ้านค้อใหญ่ ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โยมบิดาท่านชื่อ นายมากสัตตัง โยมมารดาท่านชื่อ นางอ่อนศรีสัตตัง พื้นเพครอบครัวของท่าน มีอาชีพชาวนา หลวงพ่อสุดท่านเป็นบุตรคนเล็กสุดท้อง และเป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถึง3คนคือ 1. นางบุตรดี มูลลิสาร 2. นางสาวหวด สัตตัง 3. พระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือหลวงปู่สุด ในสมัยเด็กท่านเป็นเด็กที่ฉลาดกว่าเด็กทั่วไป ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพด้วยความขยันขันแข็ง นอกจากนี้ท่านยังมีความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จนเมื่อหลวงปู่สุดมีอายุครบ 16 ปี ท่านได้บวชบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดกลางพนมไพร ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 16 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2461 โดยมีท่านพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชเป็นเณร ท่านได้ศึกษาเขียนอ่านภาษาบาลีตามแบบสมัยนิยมกับหลวงพ่อเมาจนอ่านออกเขียนได้ จนถึงปีพ.ศ. 2465 หลวงพ่อสุดมีอายุครบบวชพอดี จึงได้เข้ารับการอุปสมบทณพัทธสีมา วัดกลางพนมไพร ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 21 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2465 ได้รับฉายาว่า สิรินทโล หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้เดินธุดงค์เพื่อไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากหลายๆอาจารย์ จนในที่สุดได้เดินมาถึงวัดกาหลง และได้ถูกนิมนต์ให้จำวัดอยู่ที่วัดกาหลงแห่งนี้เรื่อยมา ปีพ.ศ. 2478 ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกาหลง ได้ว่างลง ชาวบ้านและกรรมการวัดจึงพร้อมใจกันนิมนต์หลวงปู่สุดขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดกาหลงสืบต่อมา หลังจากที่หลวงพ่อสุดได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดกาหลงแล้ว ท่านได้พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้าน ทั้งการพัฒนาจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่วัดและพื้นที่ใกล้เคียง และการพัฒนาและปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดให้มั่นคงแข็งแรง จนท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับถือของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก และคุณงามความดีของท่านนี้เอง ทำให้หลวงปู่สุด ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ที่พระครูสมุทรธรรมสุนทร ในปีพ.ศ. 2490 ถึงแม้หลวงปู่สุดท่านไม่ใช่คนสมุทรสาคร แต่ชาวสมุทรสาครก็นับถือเคารพรักท่านเป็นอย่างมาก เพราะท่านได้ช่วยเหลือและให้ความเมตตา ท่านจึงเป็นที่รักของลูกศิษย์ลูกหา และชาวสมุทรสาครเป็นอย่างมาก ในด้านวิชาอาคมของหลวงปู่สุดนั้น ท่านเล่าเรียนวิชามาจากหลวงปู่เมา วัดกลางพนมไพร พระที่บวชให้ท่านในตอนสมัยที่เป็นเณร จนเมื่อมาจำพรรษาอยู่ที่วัดกาหลง ท่านจึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือ และหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม เป็นพระที่หลวงพ่อสุดนับถือมาก หลวงพ่อสุดท่านเล่าเรียนจนวิชาแก่กล้า เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาว่าท่านเก่งจริง เก่งกาจด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี ลูกศิษย์ของท่านที่ได้รับของดีจากท่านไป เป็นที่คล้านคลามของคนทั่วไป ที่เห็นจะโด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้นก็คือ ตี๋ใหญ่จอมโจรชื่อดังในอดีต ซึ่งมีตะกรุดของท่านพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเอง หลวงพ่อสุดท่านมรณภาพลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 14 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2526 เวลา 13:15 น.นับรวมสิริอายุได้ 81 ปี 61 พรรษา หลังจากที่หลวงพ่อสุดมรณภาพ มีการเผาศพของท่าน ได้เป็นข่าวดังทางหน้าหนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับ ในเนื้อข่าวกล่าวถึงศพของท่านโดนไฟเผาไหม้ไม่หมด ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังกระดูกเผาหมด แต่กระดูกของท่านยังคงเหลือในสภาพที่สมบูรณ์มาก ไม่บิ่นหรือแตกร้าวเป็นชิ้นๆ แบบการเผาศพทั่วๆไปเลย ปัจจุบันทางวัดกาหลงได้นำร่างที่เป็นโครงกระดูกของท่านมาบรรจุไว้ในโลงแก้ว ตั้งให้ประชาชนไปกราบนมัสการอยู่ที่ชั้น 2 ของศาลาการเปรียญวัดกาหลง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสักการะกราบไหว้จวบจนถึงปัจจุบัน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ